เมนูวันนี้นะคะ ไข่เค็มเค็มจริงๆค่ะพี่น้องดูนะ ต้มออกมาแล้วสุกแบบนี้เนาะ เป็นไข่เค็มฟรีค่ะ มีคนให้มานะคะ มีเพื่อนให้มาค่ะ เขาก็ทำออกมาได้ประมาณนี้เนาะ ไข่เค็มนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะเป็นเมนูไข่เค็มวันนี้ค่ะ นี่ค่ะ ก็หยิบจับมาให้ชมเมนูไข่เค็มนะคะ แต่ยังไม่ได้ปรุงนะคะ ก็เป็นเมนูไข่เค็มง่ายๆค่ะ แซ่บๆเปรี้ยวๆนะคะ เค็มๆ เมนูไข่เค็มค่ะ เครื่องก็ยังไม่มีครบนะคะ มีเท่าที่เห็นนี่ก่อนนะคะ นี่พริกหอมแล้วก็มะนาวนะคะ น้ำปลา แต่เรายังไม่ได้ผสมนะคะ ยังไม่ได้หั่น ยังไม่ได้ทำอะไรนะคะ ก็แค่หยิบจับมาให้ชมเฉยๆนะคะ ที่จะทำเมนูง่ายๆวันนี้ค่ะ โอเคนะคะ เราทำน้ำยำไข่เค็มค่ะ อันนี้น้ำยำนะคะ น้ำยำเสร็จแล้วนะคะ น้ำยำเรานะคะ นี่ค่ะ ก็มีอะไรมากมาย ก็มีตามสูตรนะคะ นี่ค่ะ น้ำยำนะคะ เราจะยำไข่เค็มนะคะ ไข่เค็มอันนี้เขาให้มาเนาะ เราไม่ได้ทำเองนะคะ ไข่เค็มอันนี้ ก็เดี๋ยวเราจะเอาน้ำยำมาราดเนาะ มีเพื่อนเขาให้มานะคะ จะตักน้ำยำราดนะคะ ไข่เค็มนี่เราชิมแล้วก็ไม่เค็มมากค่ะ กำลังดี แต่ว่าเขาอาจจะต้มแบบนานไปนิดนึงเนาะ สีมันก็เลยแบบเหมือนไข่ต้มเนาะ แต่จริงๆมันเป็นไข่เค็มนะคะ เพื่อนก็ให้มาค่ะ ไม่ได้ทำเองนะคะ เราก็เลยเอามายำแบบนี้นะคะ ข้าวต้มข้าวสวยร้อนๆนะคะ นี่ค่ะ ยำไข่เค็มค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เหมือนเดิมไม่มีผักชีค่ะ เราไม่ได้ซื้อผักชีนะคะ ยำไข่เค็มก็เสร็จแล้วค่ะ ง่ายๆนะคะ ยำง่ายๆ สูตรยำเหมือนเดิมค่ะ ไม่มีอะไรยุ่งยาก ไม่มีขิงนะคะ ยำไข่เค็มของเราใส่มะเขือเทศนะคะ เป็นสูตรน้ำยำนะคะ ก็หน้าตาก็ออกมาแบบนี้นะคะ หน้าตาก็จะออกมาแบบนี้นะคะยำไข่เค็มเราค่ะ สูตรยำของเรานี่เองค่ะ เราไม่มีขิงดองไม่มีอะไรนะคะ เราก็เอาง่ายๆแบบที่เรามีเนาะ ตามที่เราชอบ จะเป็นข้าวต้มหรือจะเป็นข้าวสวยก็ได้นะคะ แต่วันนี้เราจะจัดกับข้าวสวยนะคะ นี่ค่ะ โอเคค่ะยำไข่เค็มง่ายๆค่ะ มาชิมไข่เค็มกันเด้อ อร่อย ตอนนี้เราจัดเป็นข้าวสวยค่ะ อร่อยมาก ใส่วุ้นเส้นก็ได้นะคะ เป็นยำไข่เค็มวุ้นเส้นก็ดีเหมือนกันเนาะ แปลกดี แต่เราก็ไม่มีวุ้นเส้น เราใส่มะเขือเทศด้วยนะคะเนี่ย พริกชี้แดง น้ำยำก็น่าทาน ไม่มี ผักชีก็ไม่เป็นไรเนาะ ไม่เห็นง้อเลย แค่นี้ก็อร่อยแล้ว อร่อยมาก ถ้ามีวุ้นเส้นก็เป็น วุ้นเส้นยำไข่เค็มเนาะ ก็ดีเหมือนกันเนาะ เป็นสูตรใหม่ เป็นชื่อใหม่เนาะ ลองไปทำดูนะคะ เคี้ยวพริกสดๆเลย หูอื้อ หูอื้อตาลายเลย พริกสด อร่อยมาก โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะยำไข่เค็มแซ่บๆเด้อค่ะ เราก็จะชิมต่อไปค่ะ อันนี้ก็ได้หลายมื้อนะคะ เป็นคนประหยัดนะคะ ขอบคุณมากมายค่ะ